พกพาอาวุธปืนไปในรถแบบไหนไม่ผิดกฎหมาย ในเรื่องนี้ถ้าเราจะมาศึกษาให้ดีนะครับการพกพาอาวุธปืนนะครับปรากฏอยู่ในพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนและสิ่งเทียมอาวุธปืน สองสี่เก้าศูนย์ ซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา แปด ทวิ ระบุว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตให้พกพา เว้นแต่กรณีมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วน ซึ่งมาตรา เจ็ดสิบสอง ก็กำหนดไว้ว่าผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา แปด ทวิต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ก็ถือว่าโทษหนักพอสมควรนะฮะหลายคนจึงเกิดความกลัวตามบทมาตราตรงนี้ถือได้ว่าการพกพาแทบจะมีความผิดเลยนะฮะเกือบทุกกรณี เราต้องมาศึกษาให้ดีนะครับว่าถ้าการที่เราจะพกพาเนี่ยในมาตราตัวนี้กำหนดไว้ว่ายังไงเมื่อวินิจฉัยข้อกฎหมายตรงนี้ให้ดีแล้วนะฮะเราจะพบว่าการที่จะพกพาได้มันก็ยังมีข้อยกเว้นนะครับว่าเห็นไหมในกฎหมายเขียนเลยว่ากรณีมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วน จำเป็นคืออะไร จำเป็นคือมีความประสงค์ที่เราจะต้องใช้นะฮะจำเป็นคือหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นว่าไปเบิกถอนเงินจากธนาคารเช็คจะขาดกำหนดก็ไปขึ้นเงินนะฮะตรงนี้ถือว่ามีความจำเป็นและเร่งด่วนเร่งด่วนคืออะไร เร่งด่วนคือไม่สามารถที่จะเลี่ยงไปเวลาอื่นได้คือเปลี่ยนเวลาไม่ได้นะฮะจำเป็นที่จะต้องใช้คือป้องกันทรัพย์สินชีวิตนะฮะเร่งด่วนคือไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงไปเวลาอื่นได้ นะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อยกเว้น นอกจากนั้นข้อยกเว้นยังถือว่าการพกพา พกพาศาลเคยมีคำวินิจฉัยนะฮะว่าการพกพาติดตัวนั่นคือต้องพกในลักษณะที่พร้อมจะใช้งาน นะฮะอยู่ใกล้ตัวพร้อมที่จะหยิบมาฉวยพูดง่ายๆคือยิงได้ทันทีนั่นคือเป็นการพกพาตามพรบอาวุธปืนมาตรา แปด ทวิ ทีนี้การที่เราจะพกพาอาวุธปืนได้นั่นก็คือคุณจะต้องมีเหตุจำเป็นที่จะต้องป้องกันทรัพย์สินและชีวิตเรานะฮะโดยไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงไปเวลาอื่นได้อีกทั้งการพกพาจะต้องไม่ใช่ลักษณะที่พร้อมที่จะใช้งานนั่นคือมีสามหลัก แล้วทีนี้แบบไหนมันจะเป็นจำเป็นหรือไม่จำเป็นและผิดกฎหมายไหมยังไงหลายคนบอกสับสน นะฮะ ตรงนี้ถ้าเราจะมาวิเคราะห์ให้ดีว่าแบบไหนผิดไม่ผิดเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะฮะเราต้องมาศึกษาจากคำวินิจฉัยของศาลฎีกา ซึ่งในเรื่องนี้นะฮะมีสองฎีกาที่ผมหยิบมาให้ดูชัดๆเลยนะฮะ เป็นฎีกาที่ ห้าเก้าสองห้าทับสองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ขณะถูกจับนะฮะจำเลยกำลังรอรับเงินตามเช็คอยู่ในธนาคารเป็นเงินถึง เจ็ดแสน บาท อ่าเป็นเช็คเบิกเงินสดการที่จำเลยพกพาอาวุธปืนนะครับติดตัวไปย่อมถือได้ว่าเป็นการกระทำที่มีเหตุสมควรเพื่อป้องกันทรัพย์สินอันมีค่าอีกทั้งอาวุธปืนก็เป็นปืนที่มีทะเบียนนะครับการพกพาตัวจำเลยก็เป็นการพกใส่กระเป๋ามิดชิด ถือได้ว่ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนตามสมควรจำเลยไม่มีความผิด นะฮะศาลฎีกาวินิจฉัยไว้แล้วฎีกาที่ ห้าเก้าสองห้าทับสองห้าสี่ศูนย์ แล้วทีนี้มีพฤติการอื่นไหมมาดูอีกพฤติการหนึ่งนะฮะเป็นฎีกาที่ สามเก้าสี่ห้าทับสองห้าสี่ศูนย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นรถของจำเลยนะฮะพกอาวุธปืนอยู่ในกระเป๋าซึ่งวางอยู่เบาะหลัง ซึ่งจำเลยขับ นะฮะเมื่อปรากฏว่ากระเป๋าที่อาวุธปืนถูกบรรจุซุกซ่อนอยู่นะครับมีกุญแจล็อกถึงสองด้าน ทั้งวางอยู่เบาะหลังเป็นการยากที่จะหยิบฉวยมาใช้ได้ย่อมเป็นไปได้ยากที่จะนำมาใช้งานหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้น จึงถือไม่ได้ว่าเป็นการพกพาติดตัว ทั้งเหตุผลที่จำเลยพกอาวุธไปในครั้งนั้นก็เป็นการย้ายบ้านนะฮะไปที่จังหวัดนครราชสีมาจำเลยมีทะเบียนบ้านมายืนยันนะครับว่ามีการย้ายบ้านจริงแม้จะเป็นการย้ายภายหลังเกิดเหตุก็แล้วแต่ กรณีถือว่ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ นะครับ จำเลยย่อมไม่มีความผิดฐานพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองศาลพิพากษายกฟ้องเลย ดังนั้นการที่เราจะพกพาอาวุธปืนติดตัวนะฮะก็คือมันจะต้องมีหลักว่าจำเป็นต้องป้องกันชีวิตทรัพย์สินเร่งด่วนไม่สามารถหลีกเลี่ยงเวลาอื่นได้นะครับที่สำคัญคือการพกพาจะต้องไม่อยู่ใกล้ตัวใต้เบาะห้ามนะฮะจะต้องอยู่ด้านหลังมีกระเป๋าปิดมิดชิดนะฮะมีกุญแจล็อกยิ่งดีพูดง่ายๆว่าศาลวินิจฉัยว่าการที่ไม่สามารถหยิบมาใช้งานได้ทันทีไม่ได้ถือว่าเป็นการพกพานะครับต่อไปเจอเหตุการณ์มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธปืนเราก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่านำไปติดตัวหรือพกประเจิดประเจ้อก็ไม่ได้ส่งเสริมให้มีการพกอาวุธกันหรอกนะฮะแต่ก็ถือว่ามีแล้วก็ต้องใช้ให้มันเป็นไม่ฉะนั้นจะกลายเป็นว่านำเรื่องมาสู่ครอบครัวเรา